ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้าน บัดนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านน้อยดอนคองคือเก่า เก็บภาพบรรยากาศพี่น้องมาเมืองไทย ปล่อยงัวออกไปเลี้ยงได้เวลาแล้วสิบโมงกว่าๆรายงานสภาพอากาศให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งกัน เมื่อคืนนี่ก็ตกมาจากใหญ่พี่น้องเลย คันแม่นตกโดนๆจักหน่อยคือสิคักอยู่ดอก แพงผิดปกติอีหลีแต่ว่าบ่ถึงห้านาที หายจัด <coughs> แต่ว่าฝนยังคือคล้ายๆว่าเกินบ้านเฮา สมัยเก่าๆเอิ้นว่าฝนไหลสร้างครับว่า มันได้เวลาแล้วพี่น้อง <coughs> ปล่อยงัวออกไปหาอยู่หากินคือเก่า บ่ต้องคำนึงถึงหม่องเลี้ยงหม่องหญ้ามันดอก นี่น้อยๆนี่ก็ไปคือกันแหละไปลูกไป ตอกใหญ่ทั้งพุ่นก็ปล่อยลังปล่อยออกไป ตามเบิ่งพี่น้องบ่นี่สภาพชีวิต คนเลี้ยงงัว ท้อแท้โทษทั้งกับหม่องเลี้ยงกับหญ้า น้ำก็ขึ้น น้ำแก้มลิงก็เพิ่มขึ้นอีก ไป ว่านบ่ได้มาน้ำแก้มลิงเพิ่มขึ้นหลายอยู่ ล่องมันนี่สิหายไปแล้ว ไปคืออ้วนแท้เนาะนะ อ้วนว่าแก่ไปเลยเว้ย หากินตามหน้าที่ มันบ่ปล่อยจักสิจังใดละ หม่องเลี้ยงจังเห็นล่ะพี่น้องเลย ยอมรับสภาพ น้ำมูลก็ขึ้นอยู่ขึ้นบ่แห้งว่าซั่น แต่คำว่าขึ้นมันบ่แม่นบกซะแล้ว คันมันขึ้นมันก็เพิ่มมาเรื่อยๆเสมอเสมอมันก็หลายเอง ตามเหตุผลว่าน้ำมันเป็นน้ำมูลเป็นหยังขึ้น <coughs> บอกว่าเขาตึงเขื่อนไว้ บ่ปล่อยว่าซั่นว่า แล้ว เขาสิแข่งเรือ อยู่อำเภอสตึก คันมันปล่อยน้ำลงไปหลาย น้ำมันก็สิหลายโพดว่าซั่น พวกก็เลยตึงไว้ก่อน กำลังลังออกมา ฝูงงัวก็ได้ แนมเบิ่งหม่องเลี้ยงก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆพี่น้อง <coughs> เป็นไปจังใดอีก ลำบากยากแสนเข็ญหม่องเลี้ยง ขึ้นก็ตกอยู่ดอกทั้งนี้ก็ได้ถามแล้ว ก็พอๆกันนั่นแหละ ห่างกันแค่สามกิโลก็กว่าหน่อยๆ กันทั้งนี้บ่ตกทั้งพุ่นก็บ่ตกคือกัน กันตกแล้วก็ตกพร้อมกัน เบิ่งเอาโลดหม่องเลี้ยงพี่น้องเอ้ย อันนี้ออกมาตั้งแต่เก้าโมงกว่าๆแล้วเนี่ย ก็ปล่อยให้หาอยู่หากินนำหมู่นี่ล่ะ เท่าที่สิหาได้ ดีกว่าขังไว้ในคอก ปล่อยออกมาออกกำลังกายก็ดีคือกัน เห็นว่าฝูงใหญ่สิก็ท้อแท้กันละ <coughs> ผู้เลี้ยง <coughs> แต่กี้สิบกว่าโตนี่ก็โอ้ยเลี้ยงยากคือหยังนี่ สมัยเป็นเด็กน้อย แม่บอกให้ไปเกี่ยวหญ้าโอ้ยโคตรขี้คร้านเลยแหล้ว แต่หม่องเลี้ยงก็ มีมันบ่เป็นจั่งซี้ดอก มันมีพอได้เลี้ยงอยู่แต่กี้ แต่ว่าซุมื้อมันบ่มี ไปลูกไปอย่าโศกอย่าเศร้าหลาย มีพอให้ได้เล็บอยู่ดอกไปเรื่อยๆ ปล่อยออกมาก็ย่างหลายๆนำถนนโลดแล้วมันบ่เคยกินแถวนี้ คันว่าเคยอยู่เคยกินแถวนี้มันก็สิ แวลง เบิ่งสาวส่ำน้อยกัน นางงามประจำฝูง ดาวประจำฝูง โอ้ย ขึ้นฮอดหญ้าในสวนได้หลายเลย งามหายงามขาด ไปอยู่นำพ่อใหญ่บ่ เดี๋ยวไปเลี้ยงเอา เบิ่งหญ้ามันกินพี่น้อง เป็นตาลิตนให้ เสียวใส่มามีเนาะเนาะ งัวหลาย ของเลี้ยงหน่อย ไปบ่ต้องกินดอก ไปน้ำเด้อ โอ้ไปกินหญ้าในสวนบ้านน้อยดอนคอง โอ้ย หลายหายหลายขาด ถอนจั่งใดก็บ่เบิด กำจัดจั่งใดก็บ่เบิด แฮ่งตัดแฮ่งขึ้น งามหายงามขาดพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ทางนี้ก็น้ำมูลยังตึงอยู่คือเก่า บ่มีที่ท่าว่าสิลดดอก ไปลูกไป ทางนี้ก็แม่นแก้มลิง เป็นหลายกว่ามื้อนั้นแล้วสิเคียงเครื่องแข็งแล้วว่าหั่น ตะกี้พอถ่วมหลัง หลังตุ้มม่องนี่แล้วพอถ่วมหลังตีนนี่ อันนี้ขึ้นมาหลายแล้ว นี่ขี้เมฆก็หลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่เป็นยางยุ่ยๆอยู่ ว่าแต่สิตกมาแต่มื้อเช้านี่บ่ตก คิดอยู่มื้อนี้โอ้ยคือสิบ่เห็นแดดดอกว่าคิดว่าอยู่ ก็ยังไคอยู่มีแดดอยู่ แต่ตกลงมาลักษณะนี้บ่ดี ตื่นมายามเช้ามาเบิ่งข้าวล่มเบิด ซ้ำปูสาดปูเสื่อไว้ โอ้ย ข้าวงามๆเสียดายข้าว ออกมาแล้วบ่มีหม้องกินพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา งัวพ่อใหญ่เองนอนอีกแล้ว ปล่อยออกมาหาอยู่หากินแต่เช้าแทนที่สิได้ ใส่ท้องไว้ <laughs> มันหาบ่ได้มันก็เลยเบื่อ <laughs> มันก็เลยบ่หาบ่หาหัวมันดอกว่า <laughs> นอนเฉยแล้ว มันก็สิคือคนนี่ล่ะ หาหยังบ่ได้มันก็ขี้คร้านหา แนมไปหม้องใดก็มีแต่บ่มีหญ้ามันนี่ว่า หญ้าก็ตายหมด ลงไปในหลุบๆครึมๆแน่ก็มีตั้งแต่น้ำ โคนทั้งทิศใต้พี่น้องน้ำหลายคือหยัง น้ำขึ้นมาเบิดแล้ว <laughs> สิไปไปหาเขาโอ้ย เขายังท้อแท้ในชีวิตอยู่ บ่มีหม้องกินนอนซะเลย อันโตเจ๋งคักแต่ว่า เอ้ย หาได้ก็บ่ได้กินบัดนี้นอนซะเลย ให้มันรู้แล้วรู้รอดไป ไปแล้วไป หาทางหน้า พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้ววะ มันเบิดอะไรตายอยาก <laughs> เบิดอะไรตายอยากในชีวิต <laughs> เออไปหาก็บ่ได้กินไว้บ่มีหญ้า <laughs> นอนนั่นตัว นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตคนเลี้ยงวัว แต่ละมื้อแต่ละเว็น คิดหาแต่หม้องสิเลี้ยง มาเลี้ยงวัวกูสิได้กินหยังน้อหญ้าสิมีบ่ มันสิเต็มสวงบ่ อย่าหวังว่ามันสิเต็มสวง มันเป็นจั่งซี้ ปล่อยออกมาย่างกำลังกายก็โอเคแล้ว น้ำแก้มลิงก็เพิ่มขึ้นเสมอเสมอ แล้วมันจะขึ้นมาฮอดถนนอยู่บ่ อยากเห็นน้ำอยู่เครื่องถนนมันจะเป็นไปได้บ่ เบิ่งนำกันเรื่อยๆยาวๆพี่น้องมันจะไปทางใดโป่งนี่ ปกติก็บ่ทันได้ตามเบิ่งจักเที่ยดอก เห็นแต่ไหลนำถนนซื่อๆ มันได้ลงหม้องเดียวกันบ่ นี่แหล้วน้อยๆนี่ก็หาวดองๆดีคือกันล่ะ โอ้อันนี้ก็จำเอาจำเอาแต่พี่น้อง ย่านบ่ทัน <laughs> ฝูงใหญ่นำหน้าไปแล้ว บรรยากาศหน้าน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำก็จะเป็นจังซี่ล่ะขึ้นมาท่วม ยามต้องการบ่มีดอก หม่องใดเราต้องการมันบ่มีให้ หม่องบ่ต้องการมันมี ยามหน้าแล้งต้องการมันบ่มีให้ดอก คันยามหน้าแล้งๆน้ำมันหลายจังซี่นี่โอ้ยมันบ่ย้าน เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ เห็นน้ำขึ้นจังซี่ก็คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดปักเบ็ดแถวๆนี้แหล้ว แต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าปักเบ็ดซะบ่บุนี่ คือเห็นหยังโล่งๆหมดแล้วรถ รู้สึกว่าฮ้อนขึ้นนำเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> ฮ้อนขึ้นนำเรื่อย ยังสายมาแต่ฮ้อน อันนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว อันนั้นก็ต้องล่องเป็นน้ำมูล คนก็กำลังตามมา ไหลย้อยๆออกมาตามถนน ชมธรรมชาตินำกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วก็สบายหูสบายตาบ้านเฮา บ่คือทางอื่นแนมไปหม้องใดก็สุดสายหูสายตา บ่อึดอัด อากาศก็บริสุทธิ์ สุดยอดของธรรมชาติ เออถ้าไม่ได้ข้ามไปกินน้ำพุ่นนี่จะไข่อยู่ มันทำมีแต่ของเขา เขาเจ้าปลูกข้าวโพด ปลูกสิ่งปลูกของไปบ่ได้ พุ่นหญ้างามอยู่ฟังพุ่น ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แก้มลิงก็ปล่อยพอเอื่อยๆนี่แหละ ไหลลิบๆอยู่พูนไกลๆพุ่น ปล่อยบ่หลาย จำพอน้ำมันขึ้นดอก ไปลูกไป ใกล้สิฮอดหม้องอยู่หม้องเซาแล้ว แต่มันก็ตามมาเป็นเส้นเป็นหางอยู่ ประตูระบายน้ำเพิ่น โอ้ย ตื่นหยังอีก <laughs> ตื่นเด็กน้อยพี่น้อง <laughs> เอาลงมาบ่เป็นหยังดอก จากเป็นหยังบ่ได้ตกใจ แล่นกลับคืน มาเด้อมาเด้อบ่ย้านดอก <laughs> ผวา บ่ไปพี่น้องก็ย้าน <laughs>
ก็อยากมาเลี้ยง
ลัดจะได้ก็บ่ไป
ว่า ไปวนมันอยู่หันซะแล้วมันก็ว่าอยากมาเลี้ยงวัวกะคัดกะยากซะตัวบัดเนี่ย
รอหมู่พี่น้อง บังคับได้คือเก่า
ควันใหญ่ๆฟาดเอาแม่มันตายแทนมาพอดีว่าลูกเนี่ย ตีตาเขาเนี่ย
บ่ไปเลย
ลูกบอกว่าไม่ควบคิดเนี่ย
ย้าน
ว่าโอ้ยเกี่ยวหญ้ากูมีแฮงคิงได้มันเย็นพะนะมันหนาวพะนะ สวยมาเอากา
ใช่บ่ได้ไล่แล้วบัดนี้ บ่ได้ต้อนแล้ว ก็ได้ตื่นก็ตื่นแต่เด้หัวนี่ก็ได้ ห้วยคือกันอาดลาดโลด
เทียเลยนี่พะนะ ก็รีมันนะ นี่ล่ะเสีย
ไปแล้วไป
ว่าว่าจะไปซื่อๆเด้
ทั่วทั้งพี่น้องเอ้ยหม่องเลี้ยง ใหญ่ก็ลงไปแล้ว นี่ฝูงหนึ่ง จะที่เลี้ยวมึงเดียวกันนี่แน่มึงทา ไปทางหน้าคือสิบ่มีหยัง
ว่าแม่เน็ตผลดอกว่าบักเห็บ
อันนี้ก็ฝูงดำ มาแล้ว บางเรียกก็จังจะเห็นนี่แหละพี่น้อง ยอมยอมยอมรับสภาพซะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเบิ่งให้ ที่บ่ถิ่มบ่ปะบ้านน้อยดอนคองขอคนละไลได้ครับเด้อนิ้วมือใจแดจิ้มลงไปรถ เป็นกำลังใจกัน ทำหน้าที่อยู่ทางนี้ก็สิหาภาพบรรยากาศดีๆให้พี่น้องได้เบิ่ง แก้เมื่อยแก้เหงา แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้เนาะครับเนาะฮ้อนคักว่ะ พบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ